หุบเขาที่มีแม่น้ำใสที่สุดในจีน ที่เที่ยวระดับ 4A อย่างแกรนด์แคนยอนผิงซานหนึ่งในสถานที่ธรรมชาติที่สวยและอลังการที่สุดของมณฑลหูเป่ยไฮไลท์ของที่นี่ก็คือแม่น้ำผิงซานที่ขึ้นชื่อว่าใสที่สุดในจีน ใสจนสามารถมองเห็นใต้พื้นน้ำได้ชัดมากเลยค่ะ กิจกรรมหลักของที่นี่ก็คือล่องเรือกลางหุบเขา โดยจะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีต่อขา ระหว่างที่เราล่องเรือก็จะผ่านทั้งถ้ำธรรมชาติ หินรูปร่างแปลกตา แล้วก็วิวหุบเขาสูงสองฝั่งที่เรียงตัวแน่นแบบสุดอลังการ แอดมินก็ได้ไปมาเองเลยค่ะ ในวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยทริปนี้จะใช้เวลาอยู่ในพื้นที่ราวๆ 2 ชั่วโมง โดยจะเป็น step เริ่มจากเดินเขา ลงถ้ำล่องเรือไป เดินเขาอีกช่วง ล่องเรือกลับขึ้นถ้ำแต่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะเส้นทางเดินเขาถูกจัดไว้ดีมาก แถมมีร้านสะดวกซื้อขายน้ำกลางทางอีกด้วย แต่ละช่วงที่เราเดินผ่านก็จะมีจุด unseen ให้ชม เช่น จุดถ่ายรูปหัวใจ จุดนี้ใครมาต้องมาถ่ายเลยนะคะ เพราะน่ารักมาก และระหว่างทางเดินก็จะมีพอสอจีน แต่งชุดจีนโบราณกำลังล่องเรือ ช่วงที่แนะนำในการเดินทางก็จะเป็นช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนค่ะ เพราะอากาศกำลังดีและน้ำก็จะใสมากๆเลย และทริคเล็กๆสำหรับท่านใดที่สนใจ แอดมินแนะนำให้เตรียมรองเท้าผ้าใบ หรือรองเท้าเดินป่าไปด้วยนะคะ หากท่านใดสนใจเดินทางท่องเที่ยวเมืองเอินซือ สามารถคอมเมนต์หรือจิ้มที่หน้าโปรไฟล์เพื่อทักมาหาเราได้เลยที่ Supertrips เที่ยวทั่วโลก